เอานะผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม KARUMA นะครับแล้วนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ หกร้อยสี่สิบหก นะครับผมโอเคนะสำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตทีมกันนะครับว่าเรามีตัวอะไรบ้างแล้วก็มาพามาดูนี่นะอันดับพลังนะ คืออันดับพลังเราอะตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งใช่ไหม คือไม่มีใครตามเราทันแล้วนะตอนนี้เราอยู่พลังอยู่ที่สองล้านแปดแสน เกือบสามเกือบสามล้านนะคือ top เซิร์ฟคนอื่นๆเขาก็ใหญ่ไหม top ห้ายังอยู่ที่ล้านเจ็ดอยู่เลย คือผมมากกว่าเขาล้านนึงนะตรงนี้นะ ก็ล้านเจ็ดล้านสี่นี่นะ เห็นไหมล้านสาม คือตอนนี้พลังเราคือที่หนึ่งแบบไม่มีใครตามเราทันแล้วนะตัวละครสุดเก่งก็ประมาณนี้ พลังทีมคือห่างมาก ห่างแบบสองเท่าสามเท่าเลยนะบางคนนะ อย่าง top สิบเนี่ย top สิบ top ยี่สิบลงมานะห่างเราเกือบสามเท่าแล้วนะ ก็จะมาบอกนะครับว่าผมทำตรงไหนบ้างนะคือแบบจาก เมื่อวานนี้ที่ผมอัพคลิปไปพลังอยู่ที่สองล้านต้นๆใช่ไหมตอนนี้มาสองล้านปลายๆแล้วเกือบสามล้านแล้วนะ ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าทำอะไรบ้างนะ อย่างแรกนะครับไปที่ market นะ รายวันนะครับผมจะซื้อพลังงานถึงหนึ่งร้อยห้าสิบทุกวันแล้วนะ คือสองร้อยห้าสิบผมจะไม่ซื้อแต่ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบผมซื้อแน่ผมจะซื้อหมดเลยนะ ส่วนปล่องม่วงผมจะฟาร์มถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า อ่ะปล่องม่วงผมจะซื้อถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าผมจะไม่ซื้อต่อนะ คือผมเอาปล่องม่วงอ่ะเอาไปฟาร์มนี่ ปล่องม่วงผมจะบอกละเอียดเลยแล้วกันปล่องม่วงนะ ทักษะ ผมจะปล่องม่วงไปฟาร์มทักษะนะแล้วก็ก่อนจะฟาร์มทักษะต้องไปที่โบนัสนะ คือโบนัสตัวละครเราอะเรามีตัวอะไรบ้างนี่ เรากดเลือกได้เลยเราอยากฟาร์มตัวไหนก็เลือกไปนะ ตรงนี้ตัวผมอยากจะฟาร์มนะครับเป็นทางด้าน ปีศาจเดี๋ยวผมค่อยรอปีศาจขึ้นสามดาวนะเราค่อยไปฟาร์มกันนะก็สำหรับปล่องม่วงก็จะใช้ประมาณนั้นนะสำหรับปล่องม่วงนะก็ไม่ใช้อะไรเยอะนะใช้แค่เอาไปฟาร์มทักษะมาอัพเกรดตัวละครนะไปที่ตัวละครนะทักษะอยู่ช่องล่างช่องล่างสุดนะ ก็ทักษะนะ อัพตามผมได้นะอัพสีฟ้าก่อน แล้วถ้าเหลือค่อยมาอัพสีแดงๆนะอ่าน skill เอานะครับว่าเราต้องการชิ้นไหนก็ค่อยอัพเอานะ ส่วนซูริวนะครับก็จะอัพสีฟ้าตามแล้วเหมือนกันนะ ช่องอื่นก็ยังไม่ได้อัพอะไรมากนะครับ กระบองเหล็กอ่ะกระบองเหล็กช่องฟ้ายังไม่ตันนะผมอาจจะอัพกระบองเหล็กต่อให้ช่องฟ้าตันแล้วค่อยไปอัพช่องอื่นๆนะ แล้วก็หนึ่งจุดนะครับที่พลังผมเด้งมาขนาดนี้นะก็เป็นทางด้านแผ่นทักษะ แล้วผมลองถอดดูนะ เห็นไหมพลังผม จากสองล้านแปดใช่ไหมหายไปแสนนึงนะเห็นไหม หายไปแสนนึงนะจะแค่ทักษะนะครับ แล้วซุยไอ้แล้วอัศวินจักรกลผมอะพลังหายไปแสนนึงอะทำให้พลังผมตก เพราะงั้นเราก็ต้องใส่ นี่คือแบบใส่ตามผมได้นะเด้งมาสี่หมื่น อันนี้เด้งมาอีกสามหมื่นหกชิ้นนี้เด้งมาอะไร สี่หมื่นสามเป็นไง คือแต่ละชิ้นมันเด้งโหดมากนะครับสำหรับอัศวินจักรกลนะสำหรับ ทักษะนะตรงนี้นะคือทักษะตรงนี้จะเปิดเมื่อเลเวลคุณหกสิบแปดเท่านั้นนะ คือคุณต้องอัพแต่ละขั้นเนี่ยอัพไปก่อนแล้วก็ไปหกสิบแปดมาปุ๊บคุณก็ค่อยมาอัพตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ผมหามาจากไหนตรงนี้มันเป็นกิจของสายเติมนะครับแล้วก็กิจเค้กก็มีแจกนะ เออกล่องอันนี้แลกของขวัญ ผมแลกมาจากกิจเค้กนะครับตรงนี้นะหกพันแปดสิบแปดนะตรงนี้แลกมา แล้วก็อันนี้ก็แลกได้นะยี่สิบอันเพื่อลุ้นรับเศษเลเวลสามอันนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะครับแต่ว่าชิ้นนี้จะดีที่สุดละแล้วก็อีกสองชิ้นที่ผมได้มาผมได้มาจากกิจเติมขอพรนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ กิจเติมขอพรนะผมได้มา คือได้มาจากอันนี้หนึ่งกล่องนี่ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งกล่องอ่าผมได้มาประมาณนี้นะก็กลับมาดูที่อันดับพลังกันนะครับตัวละครผมนะตัวละครผมก็มีประมาณนี้มีเมลซากาที่ไม่ได้อัพโหดอะไรมากพลังสามแสนนะแต่ว่าอัศวินจักรกลเจ็ดแสนแล้วนะเกือบแปดแสนนะ คือเทคนิคการปั้นนะ แนะนำว่าให้ปั้นตัวหลักๆของเราก่อน เราชอบตัวไหนเราต้องเอาตัวไหนเป็นตัวแบกทีมอะคือผมเอาอัศวินจักรกลเป็นตัวแบก กับซุยริว ผมจะปั้นสองตัวนี้ก่อนเพราะว่าเป็นตัวแบกสองตัวนะส่วนเมลซากาที่ผมไม่ได้ปั้นเลยเพราะว่า เป็นตัวยืนรับตีนเฉยๆนะผมเอามามายืนรับตีนเฉยเลยไม่ได้ปั้นโหดแล้วก็โบลอสเป็นคอเฉยก็เลยไม่ได้ปั้นโหดเหมือนกันนะ ตรงนี้เมลซากาเราก็ อือหือ ยังไม่ได้ขึ้นนะยังไม่มีโอกาสขึ้น อยากขึ้นห้าดาวอยู่ตรงนี้นะเมลซากานะอยากขึ้นห้าดาวอยู่ เอ้ยสามดาวอยู่เพื่อผิด ทัดนะครับผมก็จะเปลี่ยนออกเหมือนกันผมเลยไม่ได้ปั้นทัดนะก็เลยโอเคของมีเท่าไหร่ก็มีตามเกิดนะแต่ว่า ตัวที่เราคิดว่ามันอยู่กับเราแบบยาวๆนะกระบองเหล็ก ซุยริวอัศวินจักรกล ผมปั้นสุดเพราะว่ามันอยู่กับเรายาวๆนะตรงนี้นะ ก็อย่างหน้าปั้นนะที่มาที่การปั้นตัวละครนะผมจะปั้นนี่ก่อนพิเศษ มาที่พิเศษก่อนแล้วกันนะไล่จากฝั่งซ้ายนะ การอัพนะครับตรงนี้นะผมบอกเลยเด้งเป็นหมื่นนะทีมพิเศษน่ะสายพิเศษด้วยถ้าเราปลดล็อกปุ๊บมันจะมีให้เราอัพขั้นเห็นสีเหลืองๆไหม อันนี้มีแค่สองเส้นใช่ไหมอันนี้มีห้าเส้นอะถ้าคุณอัพตันอ่ะมันเด้งเป็นเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นนะตรงนี้นะคือแต่ละช่องอ่ะควรอัพนะครับตรงนี้นะผมจะบอกให้แล้วก็พัฒนานะ skill ก็ควรอัพให้สูงที่สุดเท่าที่จะอัพได้นะ อ่า ปลุกตื่นปลดล็อกตัวละครอันนี้แล้วแต่เศษถ้าคุณมีเศษก็อัพถ้าคุณไม่มีเศษก็ไม่ต้องอัพนะเอิมทางด้านอันนี้ดาวม่วง อัพเท่าที่อัพได้เหมือนกันอัพสุดไปเลยผมไม่ได้กักนะ แล้วก็ไปที่การ์ดใช่ไหม รีวิวตัวละครนะก็เป็นทางด้านอันนี้อาวุธเฉพาะ สองดาวอันนี้ตาผมขึ้นสามดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะที่ขึ้นสามดาวเป็นทางด้าน กระบองเหล็กนะผมขึ้นสามดาวเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวจะมาดูไปไปไวๆนะครับว่าใส่อุปกรณ์ยังไงนะอัศวินจักรกลนะเป็นตัว เอช พี ก็ใส่ เอช พี นะ ซุยริวเป็นตัวโจมตีก็ใส่โจมตีแถมความเร็วไปด้วยนะ กระบองเหล็กนะครับใส่เป็น เอช พี ไปเลยนะเพราะว่า มันตีตาม damage นะ เอช พี นะ ทัตสึมากิตอนนี้เราไม่ได้ปั้นนะก็ใส่โจมตีให้มันไปตีแรงๆนะ ส่วนเมลซักกาดเอามายืนรับตีนใช่ไหมเราต้องใส่เป็นทางด้านของอะไรก็ได้แล้วก็เป็น เอช พี ความไวให้มันสักชิ้นนึงเพราะว่า ให้มันได้ออกก่อนอัศวินจักรกลเรา คือถ้ามันได้ออกอ่ะมันจะไปตีก่อนโป้ง โป้ง คือถ้าเขามีตัวตายเกิดเมลสกัดมันจะเคลียร์ให้แล้วก็อัศวินจักรกลเราไปปัดอัศวินจักรกลเขา ประมาณนี้ล่าสุดจักรกลเขาก็จะมาปาดเมลสกัดเราแทน อ่าประมาณนี้นะครับแผนการเล่นนะก็ทีมปัจจุบันผมประมาณนี้นะหกตัว ยู อาร์ นะ คือตอนนี้เราก็ที่หนึ่งที่หนึ่งอยู่ คือถ้าเรากลัวแพ้ก็นี่เลยสลับอย่างนี้ อ่า ขอแค่เปลี่ยนแค่นี้ไม่มีใครเอาเอาเราลงแล้วนะ เออ ผมบอกเลยเปลี่ยนแค่นี้ไม่มีใครเอาเราลงละ อย่างนี้ก็ได้ ชนะชัวร์ๆสำหรับการดูโฆษณานะครับผม ผมขอบอกก่อนว่า ถ้าคุณขาดเพชรคุณก็ดูเอาเพชร แต่ถ้าคุณขาดแบบอีกนิดนึงผมจะอัพเวลละ แนะนำว่าเอาพลังงาน อ่า ของมันจะแบบตายตัวนะ มันอยู่ที่ว่าใจเราเลือกอะไรดีกว่า ส่วนผมจะรีหาของทองละ หิวของทองมาก เพราะว่าเวลเจ็ดสิบอีกนานนะ แล้วก็เออช่วงนี้มีการตีตะขาบมานะ เป็นทางด้านวันจันทร์ที่แล้วมันก็คือวันเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ตะขาบมาแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปตะขาบให้ดูนะ นี่ อันดับตะขาบวันนี้ไม่มีโอเค เป็นทางด้านพรุ่งนี้นะ คือตะขาบมันจะมาให้ตีประมาณเวลาสิบ สิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงนะอ่ะตีไปสิบเอ็ดโมงว่าสิบ สิบ สิบโมงห้าสิบอ่ะมันพร้อมเตรียมตัวละ แล้วก็สิบเอ็ดโมงจะมาให้ตี คือถ้าสิบเอ็ดโมงมาปุ๊บผมแนะนำว่าให้ตีเลย แล้วก็ให้รีหาเปอร์เซ็นต์อ่ะ ไอ้อะไรนะ ไอ้ boost damage ผมแนะนำว่าให้คุณ boost ไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับเป้าหมายมันจะมีตรงนี้ ทุกครั้งที่คุณตีใช่ไหมคุณจะได้ของทองมาเว้ย คือเนี่ยมันได้อันนี้แปด แปดไปแลกของทองได้นะตรงนี้นะ แล้วก็ของทองอันนี้สิบ อ่านี้ได้แปด แปด แปด นี้ของทองอีกสิบ แปด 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 การ์ดหนึ่ง เห็นไหม มันได้ของทองอีกสิบ ของทองอีกห้า ของทองอีกห้า คือได้หลายอันมากนะสำหรับเมื่อวานนะของทองนะได้ประมาณเจ็ดชิ้นนะ ก็วันนี้ผมขาดอีกเนี่ย ขาดตี damage อะ จะได้ของทอง อาทิตย์วันพุธนี้น่าจะถึงนะ วันพุธน่าจะถึง ชิ้นนี้ยังไงก็ถึง ชิ้นนี้ก็อาจจะถึงนะ ตอนนี้คือผมตีไปละ ผมแลกของไปหมดแล้วด้วย คือผมมีเศษอันนี้เหลือด้วยนะ เนี่ยของที่ผมของที่คนแรกนะครับ หน้าตะขาบนะ ของทองอันนี้คนแรก คนแรกเป็นอย่างยิ่งสองชิ้นนี้ อันนี้ถ้าเหลือก็มาแลกได้ แต่ว่าสีเงินอันนี้ เออ มันจะมีอันนึงนะ เป็นของทองเหมือนกัน นี่ใช้เป็นเงินแลกนะ อันนี้ก็สำคัญ แลกได้เหมือนกัน ถ้าคุณอยากพลังเด้งแบบผมก็ควรแลกแบบผมนะ นี่แนะนำเลย ต่อสู้ก็แลกแค่สองอันนี้ กิวก็แลกแค่อันนี้นะ กับอันนี้สองอัน ยีนนะครับ แลกเป็นการบัฟกับสามอันนี้ ที่ควรแลกอย่างยิ่ง ดวลนะครับ แนะนำว่าให้แลกเป็นชิ้นนี้ เบอร์สามกับอันนี้นะ ฟิกเกอร์ อ่า ประมาณนี้ ก็ต่อไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะที่เราไม่ควรพลาดนะ เอิ่ม ศึกดวลฮีโร่ปีศาจตรงนี้ คือคนควรมาตีถึงเก้าครั้งนะตรงนี้นะ คือไม่ต้องสนอันดับก็ได้ แล้วผมอยู่อันดับหนึ่งใช่ไหม คืออันดับหนึ่งทุกอย่างอะนะ ก็ เอ้ย ปีศาจผมแพ้ว่ะ เป็นไปได้ไงเนี่ย คืออันดับเขาตีโหดกับผมเหรอ อันนี้ก็แนะนำให้ตีถึงเก้าครั้งนะ คุณจะได้รับเศษ ยู อาร์ ด้วย แล้วก็เศษ เอ เอ อาร์ บวกด้วย อันนี้คือสำคัญที่ควรตี แล้วก็อย่างหนึ่งคือลานประลอง ลานประลองก็แนะนำให้ตีเวลอันดับที่สูงที่สุด พยายามไต่อันดับที่สูงสุด เพราะว่าประมาณสองทุ่มทุกวันนะ คุณจะได้เพชร ยิ่งคุณอยู่ระดับสูงอ่ะ เพชรคุณจะได้รายวันมันก็จะยิ่งเยอะ อย่างเช่น อันนี้เห็นไหมอันดับหนึ่งได้สองร้อยสามสิบ ถ้าคุณไม่ดันเลยนะ คุณอยู่เอิมอันดับนี้ เห็นไหมร้อยห้าสิบ ร้อย ต่อให้คุณขึ้น diamond มาใช่ไหมคุณก็ได้แค่สองร้อยแต่ว่าถ้าคุณไต่อันดับมาคุณก็เพิ่มขึ้นอย่างเยอะ พยายามไต่ให้สูงที่สุดเท่าที่จะดันได้นะสำหรับ arena นะ ก็ อันดับประมาณนี้ผมอยู่ที่หนึ่งมิคาสะอยู่ที่สองนะ วันใหม่อยู่ที่สามเซเต้อยู่ที่สี่แล้วนะ แล้วก็โยชิอยู่ที่ห้า อันดับห้าเซิร์ฟก็ประมาณนี้ อ่าแสดงโซนประมาณนี้ top สิบของเซิร์ฟเวอร์นะ นี่คือหน้าตา top สิบนะ คือกีกี้ไปไหนไม่รู้นะ กีกี้คือ ตกไปอยู่ top เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะสำหรับกีกี้นะตรงนี้นะ ก็หลายคนถามสงสัยนะครับว่าแพ็คนี้ควรกดไหม คือหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแลกหนึ่งพันเพชร ถ้าคุณจะไปลุ้นแพ็คนี้ มันมีแพ็คขายอยู่นะ ถ้าคุณจะไปลุ้นแพ็คขายอ่ะ เอิมไอแพ็คร้อยสี่สิบเก้าอยู่ไหนนะ มันมีอยู่นะ นี่ไง มันลุ้นได้ใช่ไหม ถ้าคุณลุ้นแพ็คเนี้ย ผมแนะนำว่า อย่า เอามาเติมดีกว่า คือจะไปลุ้นไปลุ้นอ่ะ ผมเคยลุ้นแล้วเว้ย แม่งได้เพชรมาสี่ร้อยแม่งได้เกลือสุด ถ้าทำได้ก็นี่แหละ กดการันตีไปเลย อันนี้คุ้มอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยคุ้มมาก ถ้าแบบงบจำกัดก็อย่ากดเลย สำหรับตรงนี้นะ แล้วก็นะครับวันนี้อีกเช่นเคยนะ คือเราก็ยังไม่มีตัวละคร King เอส เอส อาร์ กับ Zombie Man เอส เอส อาร์ นะ คือขาดอยู่สองหน่อเนี่ย คือเราต้องการมากๆนะสองหน่อนี้นะ อ่า เราก็ยังขาดเหมือนเดิมนะ คือถ้าเราได้มา ผมทำ ยู อาร์ ได้แล้วเราก็จะทำให้ทีมเราอัปเดตแบบอัปเกรดแบบสุดยอดเลย ขั้นสูงเลยทีนี้ถ้ามี King ยู อาร์ คือจากอันดับเราที่หนึ่งเราจะไปกลายเป็นแบบที่หนึ่งแบบอยู่เนี่ยอยู่แบบสูงสุดเลยนะ อ่า ประมาณนี้นะ ก็ต่อไปนะครับสำหรับทางด้านกิวนะครับผม ผมขอบอกก่อนว่า ผมจะตีทางด้านบอสกิลกันชุบนะ ให้มันแบบ เนี่ยให้มันปลดล็อกของทองนะ พอได้ของทองมาปุ๊บ เราก็ค่อยไปตีทางด้าน แต่วันพรุ่งนี้ไปเราจะไปตีนี่แหละโบลอสละ เพราะว่าวันนี้เราตีเกลิวันชุบถึงห้าสิบแล้วนะ ผมจะไปตีทางด้านโบลอสแล้ว อีกไม่นานเราจะนัดจบโบลอสกันนะ คือตอนเนี้ย กิวอื่นอ่ะยังตีเกลิวันชุบกันอยู่ใช่ไหม บางกิวยังตีโกลิบาสอยู่นะ ก็แนะนำว่า เอ้ย มีคนจบเกลิวันชุบได้หลายคนแล้วนี่ว่า คิงดอมก็จบได้แล้ววันแมนก็จบได้แล้วนะ อ่า เดี๋ยวผมจบบอสให้นะ โบลอสนะ อาจจะนานหน่อย แต่ว่าจบแน่นะตรงนี้นะ ก็กิวนะครับ ยังไม่มีคนที่ไม่ on นานๆนะ ถ้ามีคนแบบไม่ on นานๆ หรือว่าไม่เล่นเลย ผมอาจจะเตะให้นะ อาจจะเตะให้แล้วก็ ให้คนที่แบบต่ออยากเข้ากิวนะ มาเข้ากิวเรานะครับผมตรงนี้นะ ขอชี้แจงไว้ก่อนนะ ต่อไปนะผมนะผมจะพาไปดูของดองในดีนะ คือตอนนี้พลังผมอะยัดหมดแล้วนะ ของดองในดีที่ผมดองไว้นะครับ ก็นี่ประมาณนี้ ของดองในดีนะมีอันนี้สองอัน อันนี้ไว้อัพ ตรงคอฝึกฝนนะ อาวุธเฉพาะไม่ได้สำคัญตรงนี้ ตานี่ก็เก็บไว้ก่อน ตัวดำร้อยสี่สิบใบนะครับ แล้วก็ตัวอาวุธเกือบสี่สิบใบ อ่า ของดองที่ผมดองไว้ประมาณนี้นะ แล้วตรงนี้ แล้วก็ไอ้นี่หลายคนคงดูไม่ถึงนะ ค่ายรบ หลายคนถามเยอะมาก คือก็เนี่ย อัพให้มันเป็นเวลสี่สักชิ้นหนึ่งนะ คุณจะปลดล็อกสมุดเลเวลหนึ่งได้นะ สำหรับค่ายรบนะ ก็อัพอะไรก็ได้ให้มันเป็นเวลสี่อ่ะ คือคุณจะได้เลยนะเวลหนึ่งอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ อันนี้นะค่ายรบนะ ที่ติดกิจกรรมเกลวินกันนะ เป็นขั้นนี้ที่ติดกันหลายๆคน เนี่ยติดกันหลายๆคนมาก ก็ทำตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะได้เลยนะ ก็อีกหนึ่งจุดนะที่เพิ่มพลังแบบทุกอย่างเลยนะ ในเฮาส์ครับแนะนำฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์แนะนำว่าให้อัพตามขั้นนะ มันจะมีขั้นของมันบอกเป็นที่เป้าหมายนะ มุมขวานะ เห็นไหมเป้าหมายที่มันชี้เนี่ย เป้าหมายเห็นไหมถ้าคุณอัพมันจะมีขั้นบอก คุณอัพตามขั้น เดี๋ยวผมอัพให้ดูสดๆสดๆสักรอบนึงนะ อันนี้ยี่สิบสองแล้ว โอเคไม่ต้องอัพไปอัพขั้นอื่นนะ ขั้นนี้อัพได้ โอเคเดี๋ยวผมอัพให้ดูนะ ตรงนี้ อันนี้อัพได้ใช่ไหมถ้าเราอัพหนึ่งขั้นอ่ะ มันจะไม่ขึ้น ดูนะเดี๋ยวผมให้ดู ปุ้ง พลังผมไม่ขึ้นเลยนะ เพราะว่ามันต้องเป้าหมายมันก็คือต้องทับสิบหก ต้องทำให้ได้สิบหกดาว ตอนนี้เราได้สิบห้าก็อัพอีกอันนึง อัพไป พอเราอัพไปปุ๊บรอบเนี้ยพลังเราจะเด้งละ อ่า พอพลังเราเด้งปุ๊บ อ่า พลังเด้งมา ตรงนี้มันก็จะปลดล็อกแพนไปด้วย เพราะว่า แพนมันคือตรงนี้ สามตัวละครถึงสามดาว แล้วก็ต่อไปสี่ตัวละครถึงสามดาวใช่ไหม เราทำได้เหมือนกัน แต่ว่าเศษเราเก็บไว้อัพตัวละครก็ไม่ได้แย่นะตรงนี้นะ แต่ผมจะอัพให้ดูแล้วกันนะ ก็อยากอัพให้ดูสดๆไปเลยนะ อันนี้สิบสองอ่ะไปอัพอัพดวงดีกว่านะ อัพดวง เอาผมอัพให้ดูนะ คืออัพแพนตอนเนี้ยแพนมันจะเด้ง ค่าแพนมันจะเด้งนะ ตุ้ม มันจะแยกกันนะครับ แพนเด้งมาหมื่นนึงเห็นไหม ที่แพนเด้งมาเพราะว่ามันได้เด้งจากตรงนี้นะ ตรงนี้ตันแล้ว ต่อไปตรงนี้ เรามีสิบเจ็ดทับสิบแปดขาดอีกแค่ขั้นเดียวก็อัพอีกหนึ่งดาวพอ จบ ตอนนี้พอแล้ว figure อัพประมาณนี้นะครับสำหรับ figure นะ แม้เด้งมาจากสองแปดห้าเด้งมาสองแปดแปดเด้งมาประมาณสามหมื่นสำหรับ figure จุดเดียวนะอันนี้ผมอัพแค่ไม่กี่วินะ เนี่ยอัพแค่ไม่กี่นาทีนะแค่แค่เข้ามาอัพแป๊บเดียว เด้งมาสามหมื่น เป็นไง อันนี้คือยังไม่สุดนะ ไปที่ห้องวิจัยต่อ จะไล่ไล่แบบไล่ไปเลยนะ ห้องวิจัยนะครับ ก็ควรอัพเหมือนกัน อันนี้ผมของไม่มีละ ของใครมีก็มาอัพได้นะห้องวิจัยนะ ก็ พยายามอัพขั้นนะครับ เนี่ยมาดูขั้นที่เราขาดอะไรแล้วก็เปิดได้ มีมีอะไรเปิดได้ไหมก็เปิดไปนะ สำหรับขั้นตรงนี้นะ ก็หลังจากที่เราอัพขั้นใช่ไหม ถ้ามันเป็นขั้นสี่ทั้งหมดมันจะทะลวงได้ แต่เราว่าเราต้องก่อนที่เราจะทะลวงตรงเนี้ย เด้งเป็นหมื่นเป็นแสนนะ ถ้าคุณจะทะลวงคุณต้องอัพเวลตรงเนี้ยให้มันเป็นเวลสี่ อันนี้ทะลวงเป็นเวลสี่ใช่ไหมคุณก็ต้องอัพตรงนี้ให้เป็นเวลสี่ทั้งหมด อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับ ห้องวิจัยนะ ต่อไปก่อน ต่อไปไปที่ศูนย์ฝึกฝน ศูนย์ฝึกฝนนะครับผมปลดไปทั้งหมดสี่ช่องแล้วนะ ผมพยายามจะอัพให้มันแบบเนี่ยตันตันสองร้อยนะ อันนี้ก็อัพไปเท่าที่อัพได้ สองร้อยเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ อันนี้อัพซุยริวไป เห็นไหมเด้งมาร้อยหก ไปใส่เทคนิคไหมไปใส่พลังงาน โอเคตันหมด เห็นไหมผมนี่ปุ๊บปุ๊บผมอัพได้อัพได้มาอัพได้เห็นไหม เด้งเป็นพันนะถ้าคุณขยันอัพอะแต่ผมยังไม่อัพนะตรงนี้นะ เราครับอัพท้ายคลิปได้นะตรงนี้นะก็ราชาลึกนะครับอยู่อีกประมาณอีกสี่วันใครที่จะสุ่มก็สุ่มได้นะแต่ผมน่าจะข้ามนะเพราะว่าตัวมันก็เก่งนะแต่ว่า ไม่มีจะเก่งกว่านะคือมีมาก็เก่งแต่ว่า ไม่มีมันก็เล่นได้อ่ะไม่ค่อยได้สำคัญเท่านั้นตัวเป็นตัวทางเลือกนะเป็นตัวทางเลือก ไปดู tier list ช่องพี่ลิลินได้นะ ก็จะ tier list ไปเรียบร้อยนะตัวละคร ยู อาร์ นะคือผมก็ติดตามพี่ลิลินแบบพี่ลิลินอยู่นะ เล่นตามที่เขาจัด tier list ก็ได้นะครับตามช่อง YouTube หลายๆช่องนะ ก็ถ้าพี่ลิลินนะครับเขาบอกว่าราชาลึกอ่ะมันเป็นตัวทางเลือก อันนี้ผมเห็นด้วยนะเพราะว่า มันเป็นตัว damage ที่เก่งแต่ว่าคุณชอบคุณปั้นได้ แต่ถ้าคุณไม่ชอบ ก็ไม่ต้องเอาก็ได้เพราะว่า เดี๋ยวมันก็ตก meta เราเราไปเอาด้วงดีกว่านะถ้าเราได้ด้วงปุ๊บ ราชาลึกอ่อนไปเลยนะ ตรงนี้อ่าแต่ถ้าอยู่ที่ความชอบครับอยู่ที่งบ ถ้าเงินถึงก็จัดถ้าเงินไม่ถึงไม่ชอบก็ไม่ต้องอ่าประมาณนี้นะก็ก่อนจะจบคลิปไปนะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตีคนให้ดูดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ไปไล่ตีนี่ไหมเซเต้ไหม อ่าไปไล่ตีเซเต้ไหม แต่อยากตีเซเต้อ่ะผมอยากเนี่ยถ้าผมแบบกันกันแพ้นะ อันนี้ผมก็ไม่น่าแพ้หรอกแต่ถ้ากันแพ้ก็คืออย่างนี้ ไม่แพ้แบบหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะถ้าเราทำทีมเนี้ย ไป เฮ้ยนี่ผมจะมีอะไรให้ดู เอิมเซิร์ฟนี้มีราชาทะลึกโผล่มาสองหน่อแล้วนะ หน่อแรกคือจานอตคนนี้ เป็นพัส พัสสองนะพัสสองนะพัสสองแล้วก็อาวุธเฉพาะสามดาวใช่ไหม ไม่ใช่แค่จานอตที่สุด ผมบอกเลยตอนเนี้ยโยชิ จัดเป็นที่เรียบร้อยราชาทะเลลึกพัสสิบสองอาวุธเฉพาะสามดาวนะ คือเขาเอาอาวุธเฉพาะสามดาวกันตึงๆสองคนนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะสู้ได้ไหมอาวุธเฉพาะสามดาวนะเป็นทางด้าน ราชาทะเลลึกแล้วราชาทะเลลึกเขาได้ออกก่อนเรานะเราจะตายทั้งทีมไหมมาดูกันนะ คือสะสมพลังงานจู่โจมมาที่ราชาทะเลลึกขอเบ้าหน้าทีมผมไป หายไปแค่โบลอสนะครับ คือ damage เขาแรงนะครับแต่ว่า ตัวผมมันค่อนข้างถึก ถ้าผมถึกก็คือเขาก็อ่อนอะถ้าผมถึกอะ คือเขาแรงนะไม่ใช่ว่าเขาไม่แรงแต่ว่าผมถึกนะ แล้วซุยริวไปหมัดมังกรเหินนภาจากซุยริวไป หายแน่ๆหมัดเนี้ยหมัดเดียวอะบอกเลยตุ้ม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  เห็นไหมเขาตายไม่ได้เล่น คือซุยริวเรามันเก่งไง ผมพยายามว่าย้ำนะถ้าคุณจะเอาราชาทะเลลึก ไปรอยัด support เอา ซุยริวมาแบกดีกว่า สำหรับผมนะสำหรับผมนะ สำหรับคนที่ชอบก็จัดได้แต่ผมไม่ค่อยชอบผมเลยจะไม่จัดนะ สำหรับราชาทะเลลึกเพราะว่า มีซุยริวผมเท่ากับทั้งตีแล้วอะ ซุยริวกับอัศวินเมลสกาสามตัวผมผมให้ได้หมดทั้งเซิร์ฟนะตอนนี้นะ ล้อเล่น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  แต่อันนี้ก็ค่อนข้างจริงนะ คือผมมีสามตัวผมสามารถเก็บได้ทั้งเซิร์ฟนะตรงนี้นะคือมีซุยริวมีอัศวินจักรกลแล้วก็มีเมลสกานะสามตัวพอแล้วก็มีฟินิกแมนมายืนรับตีนโง่ๆอีกสักตัวนึงก็ได้นะ อันนี้ก็ต่อยไป เห็นไหมพอซูริวเขาไอ้พออัศวินเขาตายปุ๊บเขาจะมาไล่ปาดที่เมลสกัดเรา แล้วเมลสกัดเราแม่งไม่ตายไงมันยืนเอ๋อสาม turn อะ ของแท้นะไล่ปาดไปไม่มี damage ด้วยประเด็นอะ ติดชำนาญบทขยี้ไปแล้วอัศวินจักรกลตีธรรมดาไป อันนี้คือเราพลาดนะคือเราพลาดแล้วนะ เราพลาดตรงที่ว่าเราอัศวินจักรกลออกออกช้าไปหน่อย เพราะว่าไม่คิดว่า ซุยริวจะไม่ตายนะ อ่าซุยริวแม่งดันไม่ตายไง ซุยริวมันดันอยู่ได้ยาวๆนะ แล้วยิ่งซุยริวต่อยนะครับมันจะยิ่งเพิ่มเม็ด gem นะเห็นไหม ยิ่งต่อยเม็ด gem มันยิ่งเพิ่มนะ คือยิ่งต่อยยิ่งถึกตัวห่าเลยนะยังโหดนะ ก็เห็นไหมเมลสกัดผมจะไม่ตายนะแต่ว่า turn หน้าไม่รอดแล้วนะแต่ว่า turn นี้อยู่ได้ยาวๆผมผมบอกเลย แล้วอัศวินจักรกลไล่ปาดต่อ เราดูนะผมปาดเขาตายใช่ไหมตุ้มแล้วเขาไล่ปาดมาแต่ว่าเขาติดเมลซากาดนะ โอ้ยนี่เขาไปปาดฟินิกแมนถือว่าฉลาด ถือว่าฉลาดนะปาดฟินิกแมนนะ โอเค ปาดมาต่อ ไม่ตายผมบอกเลยผมไม่ตายผมตาย turn หน้า มันยังไม่ถึงเวลาตายของผมครับ นี่แหละ turn นี้แหละ คือถ้า เมลซากาดเราตายอย่างน้อยเรายังมีฟินิกรับตีนอยู่ ถ้าถ้าฟินิกตายอย่างน้อยเราก็ยังมีอัศวินจักรกลที่ยังไม่ตายสักรอบนะ อัศวินจักรกลเรายังตายยังมีโควต้าตายเจ็ดรอบอยู่นะตรงนี้ คือต่อให้คุณปั้นอัศวินจักรกลห้าดาว คุณก็แพ้ผมอยู่ดีนะถ้าคุณไม่มีตัวรับตีนนะผมบอกเลย คือผมคืนชีพได้แบบหลายรอบมาก คือแบบผมไล่ปาดไปคุณตายคุณปาดผมมาผมเอามาตะอ่ามันเป็นประมาณนี้ หมัดจากซุยริวปะต่อยจากซุยริวปะเลือดเด้งเลือดเม็ดเจมไหม เด้งไหมเด้งเลือดเม็ดเจมไหมเด้งมาสองโอเค ตายไหมขอร้อง ขอร้องโอเคตายไป มาแล้วฟินิกแมนยังไม่ตายสวยฟินิกแมนยังไม่ตายอย่างไรล่ะฟินิกแมนฉันยังไม่ตายนะโยชิ บอกให้แล้วจะมีทีโอกาสมาจากจากคนตีมาตีมาตีกันไปตีกันมาแล้วคืนชีพเหลือเจ็ดรอบตึงๆแล้วอัศวินจักรกลปาดไปที่อัศวินจักรกลฝ่ายเขาเหลืออีกกี่รอบไม่รู้เหลืออีกสองรอบหรือเปล่า หรือเปล่าปาดมา เราไล่ปาดคืนนะไล่ปาดคืนนะง่ายนะง่ายนะ คุณตายก่อนนะคุณเห้าอ่ะคุณเห้าคุณตายก่อนนะผมบอกเลย เหลืออีกศูนย์รอบเรียบร้อย ชีวิตสุดท้ายแล้วไง ชีวิตสุดท้ายแล้วไงปาดไป ปิดงานไปจากลาเอ๊ะปิดงานไปจากอัศวินจักรกล แล้วฟินิกแมนเรายังไม่ตายเลยนะตรงนี้อ่า ประมาณนี้มีเมลซากาด ก็ชนะราชาเทเลลึกอาวุธเฉพาะสามดาวได้นะ คือเมลซากาดเก่งกว่าราชาเทเลลึกอันนี้ไม่เถียงนะ คือมันไม่ได้เก่งกว่านะครับถ้า พี วี พี หนึ่งหนึ่งกันราชาเทเลลึกจะค่อนข้างเก่งกว่าแต่ว่า ถ้าคุณจะ พี วี พี ใน meta นี้ เมลซากาดตอบโจทย์มากกว่าราชาเทเลลึกครับอันนี้ผมแนะนำ แล้วก็ถ้าคุณเติมมาเมลซากาดอ่ะคุณยังเก็บแบงค์ไว้หมุนวงล้อได้อีก อ่าอันนี้มันค่อนข้างแบบดีนะ เนี่ยเติมคิดขอพรอ่ะแบงค์ผมยังอยู่ครบนะไม่ได้ใช้นะ ใช้ไปไปใช้แบบนิดหน่อยนะสำหรับแบงค์นะแต่ว่ายังยังอยู่ครบ อ่ายังไม่ได้ทำอะไรนะเอาไว้รอวงล้อจักรพรรดิเด็กนะ ถ้าวงล้อจักรพรรดิเด็กมาก็ค่อยจัดตอนนั้นได้นะอ่าเติมเก็บไว้ก่อน ก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ และยังไม่กดไลค์และกดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมโอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอจบคลิปไปก่อนนะ แล้วก็ เรื่อง stream เกมนะ ผมอาจจะมา stream เกมเร็วๆนี้นะครับ ใครที่ดูช่องเราติดตามเราก็ อย่าลืมมาดูผม stream ได้นะ ผมอาจจะ stream ทุกตอนเย็นนะ อาจจะแบบหาทางเริ่ม stream ก่อนนะตรงนี้นะ